สำหรับคันนี้นะคะ ดูรถชมรถได้ Ford Everest ค่ะสองพันซีซี Titanium Sport ค่ะเกียร์ออโต้นะรถยี่สิบสองยี่สิบสองมีแพน เค เอ Special และมี Auto Safety Car Plus ให้สำหรับคันนี้ราคาเปิดประมูลกันในราคา เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท
เชิญเลยค่ะ
มาเลยค่ะ เจ็ดแสนสี่หมื่น ราคานี้มาจากเปิดราคาได้
รับได้ยืนยันราคามาเลยค่ะ
ออนไลน์มีอะไรไหมคะนอกมารับไม้ชมก่อนค่ะพิจารณาสภาพได้
มีไหมคะ
มาจากราคารับไปค่ะ Ford Everest สองพันซีซี Titanium Sport ค่ะรับได้เปิดราคาได้
รับได้เปิดราคามาเลยค่ะ
เกียร์ออโต้ค่ะลูกค้าจ๋ารถยี่สิบสองจากยี่สิบสองนะคันนี้มีแพน เค เอ Special ท่านไหนที่มีรายชื่อทำ floor plan ไว้สามารถใช้ floor plan ได้และเป็นคันนี้เป็น floor plan แพน เค เอ เค เอ Special นะเป็น เค เอ Special ด้วย
ออนไลน์
ขอบพระคุณค่ะหนึ่งห้าออนไลน์เปิดราคาแล้วมากกว่าเชิญค่ะเจ็ดแสนสี่หมื่นบาทราคาและสู้ได้ตามหน้าได้มากกว่าเชิญค่ะเจ็ดแสนสี่หมื่นบาทเจ็ดแสนสี่หมื่นนับหนึ่งสองพันราคาออนไลน์เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันนับสองเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันสี่พันหกพันราคาเป็นค่ะเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดสิบแปดเก็บราคาเจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันนับหนึ่งเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทเจ็ดแสนห้าหมื่นนับหนึ่งเจ็ดแสนห้าหมื่นนับสองเจ็ดห้าสองเก็บราคาห้าสองห้าสี่เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันนับสองเจ็ดห้าหกห้าแปดเจ็ดห้าแปดห้าแปดหกศูนย์หกสองเจ็ดหกสองราคาเป็นค่ะเจ็ดแสนหกหมื่นสองพันสี่พันเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันหกพันเจ็ดแสนหกหมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดแสนหกหมื่นหกพันนับสองเจ็ดแสนหกหมื่นหกพันบาทค่ะราคาแปดพันเจ็ดแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดศูนย์เก็บราคาเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นนับหนึ่งเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นนับสองเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาทค่ะสองพันเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับสองเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันบาทออนไลน์ค่ะหมายเลขสามศูนย์สองหนึ่งสี่ค่ะสี่พันค่ะเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับสองเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาทออนไลน์หกพันเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดเก็บราคาสู้ต่อไปต่อราคาได้เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับหนึ่งเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับสองเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดศูนย์ออนไลน์เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันนับหนึ่งเจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันนับสองเจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันออนไลน์หมายเลขสามศูนย์หนึ่งสองสามค่ะมีมากกว่าสู้ราคาได้ที่มากกว่าเชิญค่ะเจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันบาทราคานี้ที่ออนไลน์เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันบาทค่ะนับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท ลูกค้าหมายเลข สามศูนย์หนึ่งสองสาม สามศูนย์หนึ่งสองสาม ได้ไป เจ็ดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท ขอบคุณลูกค้าออนไลน์